จ้านี่ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายที่เราไปเก็บมื้อเช้านี้เนาะ หลังจากเราล้างแล้วเจี๊ยบสิเอามาต้มออกก่อนน้ำ ต้มออกก่อนน้ำหนึ่งค่อยไปแกงเนาะจ้า จ้านี่ก็คือเครื่องที่เราสิเอาใส่แกงเห็ดผึ้งขาลาย ก็มีพริกแห้งหอมแดงกระเทียม แล้วก็ตะไคร้จ้า ตำเลย ตำพอหยาบ ท่านว่าตำ จ้าเอาเครื่องที่เราตำแล้วลงหม้อแกงเห็ดเลยเนาะ
ผู้ใดพากินก็
จ้าเห็ดผึ้งขาลายพอมันสุกแล้วมันสิเปลี่ยนสภาพเป็นสีม่วงๆอย่างนี้เลย นี่คือใบตะไคร้เนาะจ้ะ ถิ่มเป็นขดลง สีม่วงแบบนี้ เลย กำลังเดือด
มันสิเข้าคอหลายๆ ที่เขาคิดบ่เจ้าเว้าแล้ว
กำลังเดือด จ้าตอนนี้หม้อแกงเห็ดผึ้งขาลายเดือดแล้ว เดี๋ยวเจี๊ยบจะเอาผักติ๋วลงเนาะ ตุ่มหวานลงแล้ว บาดนี้ก็จะตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกน้ำปลาเกลือนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสผงนัวนั่นเอง <laughs> สีม่วงดีขนาดเนาะจ้ะเห็ดผึ้งขาลาย นึงเนี่ย เดือดแล้ว อุ้ย มาเด้อ มากินแกงเห็ดผึ้งขาลายนำเจี๊ยบเด้อบาดนี้ ผงปรุงรสจ้ะ น้ำปลานิดหน่อย
แกก็กินร้อน
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกนะจ๊ะ คนให้เข้ากัน อุ้ยมันสีม่วงงามแท้พี่น้องมึงเนี่ย สีม่วง เดี๋ยวเราก็ซิมแล้วก็ปรุงรสได้เลยจ้ะ จ้าตอนนี้มันสุกแล้วเนาะ ก่อนเราจะปรุงเราใส่ใบผักอีตูหรือว่าใบแมงลักลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเราสิตักใส่ถ้วยนะจ๊ะ
ผมไหนอ่ะ
เรียบร้อย จ้าสำหรับแกงเห็ดผึ้งขาลายของเจี๊ยบก็สำเร็จลงแล้วมาเด้อมากินข้าวกับแกงเห็ดผึ้งขาลายกับเจี๊ยบเด้อหวานขอบคุณหลายๆที่เขามาเยี่ยมชมขอบคุณหลายๆที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีจ้าเจอกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบาย